สวัสดีค่ะคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับการระบุปัญหาและความต้องการของชุมชน การระบุปัญหาและความต้องการของชุมชนเราสามารถเก็บข้อมูลได้จากการสัมภาษณ์สังเกตสอบถามจากประชาชนในชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประธานอาสาสมัคร มาที่ส่วนแรกนะคะ ความหมายของการระบุปัญหา การระบุปัญหาด้านสุขภาพของคนในชุมชน คือการวิเคราะห์ หาปัญหาด้านสุขภาพ ภาวะเสี่ยงด้านสุขภาพ และการจัดการการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนภายใต้บริบท ทางสังคมวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆ แล้วสังเคราะห์เชื่อมโยงให้เห็นสาเหตุของปัญหาด้านสุขภาพและภาวะเสี่ยงด้านสุขภาพ รวมทั้งทุนทางสังคม ศักยภาพของชุมชนและแหล่งประโยชน์ รวมทั้งการบริการสุขภาพที่เข้าถึงได้ ทั้งนี้ต้องสามารถระบุประชากรเป้าหมายของการทำงานได้ด้วย ทั้งกลุ่มที่ต้องได้รับการดูแลและกลุ่มที่ให้การดูแล แนวทางในการสังเคราะห์มีดังนี้ค่ะเมื่อมีข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบและวิเคราะห์ในเบื้องต้นแล้ว กำหนดกลุ่มข้อมูลออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือปัญหาสุขภาพและความต้องการของ สิบสาม กลุ่มประชากรในชุมชนได้แก่ โรค การเจ็บป่วย ความพิการ การตาย กลุ่มที่สองลักษณะชุมชนที่เป็นสาเหตุหรือเกี่ยวกับสาเหตุของปัญหาสุขภาพ เป็นเรื่องของลักษณะ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพเคมีหรือสังคม วัฒนธรรม วิถีชีวิต เศรษฐกิจ และการเมืองการปกครอง กลุ่มที่สามลักษณะของคนในชุมชนที่เป็นสาเหตุหรือเกี่ยวข้องกับสาเหตุหรือที่มาของปัญหาและความต้องการด้านสุขภาพ ได้แก่ กลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบที่เป็นปัญหาหรือที่เกี่ยวข้อง กลุ่มคนพิเศษพฤติกรรม ความคิด การรับรู้ ความเข้าใจ ลักษณะทางประชากร ศาสนา การประกอบอาชีพ แนวทางที่สองแยกข้อมูลไว้ตามกลุ่มเพื่ออธิบายปัญหาสุขภาพและสาเหตุของปัญหาสุขภาพของชุมชน โดยใช้ข้อมูลทุกชนิดจากทุกแหล่งตามความสอดคล้องกับกลุ่ม แนวทางที่สามระดมสมองเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลและตีความตามข้อมูลกลุ่มประชากรต่างๆ โดยระบุปัญหาและความต้องการการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน ซึ่งแบ่งแยกย่อยได้สองข้อย่อย ข้อแรกแยกกลุ่มผลการวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่ออธิบายภาพปัญหาและความต้องการด้านสุขภาพของคนในชุมชนเป็นรายประเด็นปัญหาและความต้องการทั้งนี้ตามกรอบการกำหนดกลุ่มประชากร เช่น กลุ่มตามอายุ กลุ่มตามปัญหาสุขภาพและภาวะเสี่ยงด้านสุขภาพ กลุ่มที่มีความต้องการการดูแลเป็นพิเศษเป็นต้นค่ะ เราสามารถศึกษาข้อมูลทุติภูมิที่ได้มีการรวบรวมข้อมูลไว้ เช่น ฐานข้อมูลสุขภาพของโรงพยาบาลส่วนตำบล เจ เอช ซี ไอ เอส ข้อมูลรายงานสุขภาพชุมชน ข้อมูลบันทึกเวชระเบียน ข้อมูลรายงานการประชุมอาสาสมัคร เพื่อนำมาระบุปัญหาได้ค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ใช้ข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์แล้วมาสนับสนุนที่มาของปัญหาและความต้องการด้านสุขภาพ นั่น คัญของขั้นตอนนี้นะคะ การระบุปัญหาสุขภาพเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้เข้าใจสาเหตุและผลกระทบของปัญหาสุขภาพในชุมชน ช่วยให้สามารถกำหนดแนวทางการแก้ไขที่ตรงจุด สนับสนุนการวางแผนโครงการด้านสุขภาพ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาสุขภาพชุมชนอย่างยั่งยืน สามารถอ่านเอกสารอ่านเพิ่มเติมได้ที่กระบวนการพยาบาลชุมชน หน้า สิบเก้าถึงยี่สิบสาม